เอาหินมาเอาหิน
แม่งไง
โปรสหินนะ
ออฟอยู่นั่นก่อน
โอเคครับ ก็สวัสดีครับ ผมก็มาอยู่กับช่อง
มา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 
อ๊อฟบัตตองนะครับ วันนี้
เดี๋ยวกูเอาหินให้เนี่ย
ก็จะมาเล่นซีรีส์นะครับ Minecraft 100 วันนะ
ให้แล้ว
จนมังกร
แม่งหินมาแล้ว
คลิปนี้ก็อาจจะมีคำหยาบเยอะหน่อยนะครับ
ไม้ล่ะ ไม้ล่ะ
เพราะว่าผมเล่นกับเพื่อน
ไม้ล่ะ
โอ้ย เดี๋ยวผมจะแนะนำไป
โยนมาไม้อ่ะ
ทีละคนนะ ไอคนที่ใส่ skin โกโจเนี่ยคือ ชื่อว่าโกศลนะครับ ส่วนคนที่ใส่ skin ไอ้ลูฟี่นิกะเนี่ยเมื่อกี้ ชื่อว่า
ทำไม
นัท
ทำไม
แล้วก็คนที่ใส่ skin ริโมโรเมื่อกี้นะครับ
ไปทำไม
ชื่อว่าแมนยู
ไม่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 
เอาไปทำอะไรต่อ
นะ ส่วนไอ้
มึงโยนมามาแล้วใช่ไหมโอเค
หัว
ไอ้แม่ของยังเนี่ย
น้ำตาลอยู่ข้าง
ออฟเอาไหม
กล่องโต๊ะคราฟเมื่อกี้ชื่อว่าโจนัสนะครับ
ไอแมนออกแล้ว
เดี๋ยวอันนี้ก็ยังแนะนำไม่หมดนะ
ไป
ยังเหลืออีกนะ ก็แนะนำไปก่อนนะครับ 4 คน
อยู่นี่ไงวะมึงเนี่ย เดินไปไหน
ล่าสุดปลาล่าจากข้ามแล้ว
แล้วตอนนี้ผมก็จะมาสำรวจหาหมู่บ้านนะ แล้วก็ไอ หาไปเรื่อยๆ สำรวจไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดินมาเฉยๆนะ เดินมาดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ
กูมาหาหมู่บ้าน
เดินมาดูทางอ่ะ
มาหาหมู่บ้าน
คือผมจะเดินมาแป๊บเดียวแล้วก็กลับนะครับก็เพราะว่ามันไม่มีอะไรนะข้างหน้า
กูมาเฉยเดี๋ยวกูกลับไป ไม่มีอะไรเลย
เป็นแค่ที่โล่งๆแล้วข้างหน้าก็มีป่าทึบ
ต้องเดินไปอีกแต่กูไม่มีอาหารแล้ว
ผมก็เลยไม่ได้ไปก็เลยเดินกลับมานะ
บ่มีเงินบ่มีเงิน
ส่วนไอ้ถ้าผมพากติด
เดี๋ยวว่า
ขัดก็ขอโทษด้วยนะครับ คือตอนนี้มันดึกมากเลย
เดือนหนึ่งเบิดพอดี เดือนหนึ่งเขาเรียนจบพอดีเสร็จ กูกำลังกลับ แต่มันกูเห็น ไม่ใช่เหล็กว่ะกูนึกว่าเหล็ก
เอา เพิ่งจะเผาเสร็จแล้วให้เอาแอปเปิลมาใส่
อันนี้ก็คือบ้านพักชั่วคราวนะครับ เอาไว้หลบแบบ เอาตัวรอดนะครับ นะ เป็นหลุมข้างในเพื่อนผมมันขุดไว้ คือซอมบี้มันเยอะครับ ซอมบี้มันเยอะผมสู้ไม่ไหว ของก็ไม่มี เล่นก็ยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นเลย ก็เลยได้มาลงอยู่หลบ
มึงพูดไปพูดไป
หลบอยู่ในนี้นะครับ
กูออกละ
คือต่อมาก็จะไป ลงถ้ำนะ ลงถ้ำนี่ผมก็
สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับผม
คือเพื่อนผมมาเล่นไว้แล้วอ่ะ แล้วผมอัดไม่ทันนะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ
เล่น Minecraft กับเพื่อน
ผมเล่นไม่ทันมันอ่ะ
3วันนี้อ่ะ เออเล่นตั้งหลายโลก
มันมาเล่นก่อนผมแล้วมันก็ขุด
ไม่รู้โลกนี้มันจะจบหรือเปล่าวะ
เหล็กอะไรไปหมดละ ถ้ำนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะ
เอากระสุนเข้ามา เข้าได้ยัง
ตัดมาให้ดูเฉยๆว่าผมมาลงถ้ำ
เล็กไก่ โอ้ ตา
เตียงอยู่เนี่ย
ยังอยู่ยังอยู่
ส่วนนี้ผมก็รอเพื่อนเข้ามานะ
เอ้ย เอา
รอเพื่อนเข้ามาจอย
ลองเดินไปทางแม่น้ำดิเหมือนกูเห็นอะไรอยู่นั่นแหละ
ก็จะได้พาเพื่อน ไปออกผจญภัยนะครับ
เอา เขาติด
ไม่เอาเหมือนกูเห็นอะไรอยู่ตรงนั้นเนี่ย
มัน เห็นอะไร
เอาเหล็กไปแม่กล่องเอาเสียหาย
คือถ้าผมพากเสียงทับเข้าไปแล้วมันแบบ
นี่ไงไอแมนมาแล้วแมน
ปะปนกันก็
มึงให้เดโพได้เหรอ
ใช่ใช่
ต้องขอโทษด้วยนะครับผม
ใช่เอ็นเดอร์แมนเอ็นเดอร์แมนไม่ใช่เอ็นเดอร์ปูไป หิน
เอาก็เก็บไว้ในกล่องก่อนเหล็กอ่ะ
ไม่ครับไอ้นี่ไม่ได้อ๋อติ๊กหมด
ไปอยู่มัน
เอามึงอยู่ไหนผมมึงอยู่ไหน
ไอ้ที่อยู่นะที่อยู่คือแต่อยู่ไกลอยู่นะ
อะไรกูอยู่กับไอ้ออฟ
ละ พวกมึงอยู่ไหน
จุดเกิดเลย
กู
เดี๋ยว
อยู่สามคน
หลักอย่างว่าหลักคีเปอร์ก็ระเบิด
ไม่ความจริงรอบนั้นกูเป็นคนทำเองกูแค้น
เฮ้ยมันบอกมันแค้นพวกมึง
กูแค้นกูบอกเลย
มา เอาของที่จำเป็นไปก่อน
ไม่หรอก
ยาที่สาม
เฮ้ยแมนแนะนำอย่าเก็บของไว้ในกล่องนะของดีๆอ่ะ
แค่เราก็ แกป้ายมือข้ามบุษน
ไม่ใช่กู
อาจจะเป็นไอเปรม
เออ หมวกพร้อมไง
อำนาจ อำนาจ
กูเข้าอย่างเนี้ยไม่เป็นเนี่ย
นี่ไม่ต้องเอาไปหรอกเอาไปละทำไม
เราไม่ต้องเดินทางอยู่ในถ้ำนี้ก่อน
เดินทางมึงจะเดินทางกลางคืนเหรอ ไม่กูล่ะ รออยู่
แล้วผมก็จะเดินทางไปถ้ำต่อไปนะครับผม
กูขึ้นไป
หลังจากนี้ก็เจอกันครับถ้ำต่อไป
เพื่ออะไรวะ
ปึ๊บ
เอาถ้ำนี้ไหม ถ้ำมึงก็ได้
เสียงเอฟเฟกต์ เมื่อกี้เสียงเอฟเฟกต์ เสียงเอฟเฟกต์
เอาถ้ำมึงก่อนก็ได้
ถ้ำนี้มันมีน้ำลงไปอยู่
ผมก็จะมาลงถ้ำนี้นะครับ
มึงดูกินอาหารไอ้เหี้ยกว่าจะกินได้แต่ละอัน
คือผม พูดว่า ลงแป๊บเดียว
จะลงไหวไหมเราลงแค่แป๊บเดียวก็ขึ้นแล้ว
แต่มันก็แป๊บเดียวซะที่ไหนล่ะครับ นานมากเลยนะ ไม่ใช่แป๊บเดียวนะ นานจัด
ไม่อย่างดีเลยลงมาแล้ว
อันนี้ที่เซิร์ฟมันเป็นแบบนี้ก็
มึงมีไอ้นี่นะทอดอะ
ผมตอนนั้นผมยังไม่รู้นะ
ครับ
แต่
ทอด
เดี๋ยวสักพักมันก็จะหายหน่วงนะครับ
แล้วเอาเจอ
เพราะว่ามันเป็น อาจจะเป็นแบบ
เหล็กเหรอ
ไม่
กับมอดบางมอดนะ
ดาบ
เดี๋ยวผมจะเอาออก
ลาพี่ก็ขุดมา
คนที่อะไรกู
มีแมนมีเหมืองแมน
ดูต่อไป
มีเหมือง
กูขอเจอเหล็กแบบสักกองสองกอง เราตามหลังกันไว้มอนจะได้ไม่เกิดแบบเราอยู่ห่างๆกันให้ไฟมันสว่าง
ออฟเจอเหล็กแล้วด้านบนด้านบน
ไหน
บนหัว
ไม่ เอา โอเคได้อยู่
กี่อันกี่อัน
ได้มา6 อันแล้ว
ดูบนหัวเลย ลงต่อลงต่อ เอาตัวเหล็กละ
ยังไง
ได้กี่อันได้กี่อัน
ได้มา
ขนม
7 อันแล้ว มึงระวัง creeper ด้านหลังให้กูด้วย ไอ้ภูมิไม่เอากระเป๋าเข้าไปหรอ
อ๋อมึงครับเตียงกัน
ครับแล้ว
ฟัง
อุ้ย เท่เท่คนนึง อะไร เฮ้ยมีทางสุด
ขึ้นขึ้นเลย
มีทางสุดด้วย
อยู่ในเรื่องเหรอ
อยู่ข้างล่างเลย เดี๋ยวกูจะวางเตียง safe ในนี้เผื่อตาย โอเควาง แล้ววางแล้ว นี่ ระวัง skeleton
ตรงนี้แหละสัตว์ เอาครับ เอาพี่แอ็กเหล็กดิ
ได้
ขุดไอ้เหี้ยเนี่ย
แต่เอาเตาเผามาก่อน เตาเผากูขุดมาอยู่นะอยู่กับมึงอะเตาเผา
ไม่ครับไอ้เหี้ยนี่ก่อน ขุดตรงกูหน่อยเดินมา
มันใช้ได้ได้ในสตูมันใช้ครับได้ไหม
เอาไป ได้ไม่จะกูจะ มึงมีเทียนไหมอ๋อ
มีอันเดียว มันมีข้างบนไปต่อมึงเห็นไหม
มาตรงนี้หน่อย มือ ต้องตั้งให้ตรงเตียงสว่าง
มึงตั้งครับเลย
เป็นดับไม่จุด
มึงปักรอบๆมึงปักรอบๆอ่ะ เดี๋ยวนั่นน่ะปักตรงนั้นด้วยแต่มอนเกิดมาตีเราตายนะ ว่าจะขึ้นไปข้างบน
ลงต่อ
ลงต่อเลยเราไหวเรามีแตงโม
ดูไหนเห็น เห็นอะไร
ก็นี่ไงข้างบนมึงเห็นไหม
อะไร
ถ้ำไปต่อ
ไหนวะ นั่นเหรอ
เออ เดี๋ยวกูขอต่อบล็อกก่อน ไปสำรวจเฉยๆคุณนั่น ไม่ต้องต่อก็ได้กูต่อเป็นขั้นบันไดอยู่
ไม่ใช่เอาไง จะใช้ไหมเรื่องเขา
โอ้ไม้ในตัวกูมีตั้งเยอะ
กินอะไร
เฮ้ยไปต่อได้วะ เชี่ยเสียงแม่งเต็มเลย อุ้ยข้างบนหัวเราอะ ล่อมันมาทีละตัว มาแล้วมาแล้วเสียงเต็มเลยข้างบนอะ เพิ่มฝากทอดให้หน่อยเอาถ่านไหม ถ่านไหมถ่านไหม เอาถ่านไป
ไม่
อุ้ยเหมืองใหญ่อยู่นะเราได้เหล็กเยอะนะ อุ้ยเน็ตเอากูนึกว่าหายดีเลย แต่มันดีเลยน้อยลง
ลาวาลาวา
กูมีทางเดียวอ่ะอุ้ยทองทองทอง
โอเคนะครับหลังจากที่ผมขุดทองก้อนนี้เสร็จแล้วครับ ผมก็จะขอลาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับเดี๋ยว part 2จะมาต่อให้นะครับ
หกหกหกพอดีเลยเอาไป
ผม